ครับข่าวไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับยูโรนะครับ จากที่เคยทำคลิปไปว่ายูโรไปหาหมอ เอ่อเพื่อที่จะตัดม้าม ซึ่งมีก้อนเนื้อเกิดในในม้ามนะครับ ตอนนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยกลับมาร่าเริงมาก แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นหมาปกติเลย แต่ผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยเขามีอาการเจ็บท้องจนผมต้อง เอ่อคือเขาลักษณะอุ้มแล้วก็ร้องเหมือนเดิม ท้องแข็ง พาไปหาหมอ ก็ได้ยาได้อะไรมา แต่ว่าหลังจากนั้นอีก สองสาม วันครับโรเริ่มมีอาการขาเปลี้ยอ่อนแรง แล้วก็สุดท้ายมันก็เลย กลายเป็นว่าเขาใช้ขาหลังไม่ได้เลย คือโรโรเดินไม่ได้นะครับยูโรเดินไม่ได้ ก็จากที่เห็น อันนี้แหละ อืม เห็นแล้วแบบสงสารเลยอะ คือก็ต้องพาไปก็ พยายามหาสาเหตุกันนานนะครับ ไปหาหมอกันมาหลายรอบ จน สามารถเอ็กซเรย์แล้วก็อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว ก็ตัดประเด็นเรื่องว่ามีก้อนเนื้ออะไรเพิ่มไปหรือว่าเอ่อเส้นเลือดอุดตันจนทำให้เกิดอาการแบบ มันอุดตันจนจนมัน paralyze ครับเป็นอัมพฤกษ์ เป็นอัมพฤกษ์ไปอะไรเงี้ย ก็ตัดไปตรงนี้ ล่าสุด แล้วเราก็เลยกลับมามานั่งดูรูปจนเจอรูปเนี้ยครับ นี่คือวันที่ เขาเห็นหน้าป่ะ นี่คือหน้าหมาป่วยชัดเลยอะ คือเราสังเพิ่งสังเกตครับว่าอันนี้คือวันก่อนหน้าที่จะพาไปหาหมอรอบสองที่ว่าเขา ท้องแข็งอุ้มแล้วมันร้องร้องขึ้นมาว่าเจ็บอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่งสังเกตว่าขาเห็นไหมครับว่าขาเขา พับเพียบไปแล้วอะเราอะสังเกตแค่ว่าเขาไม่ค่อยเดินก็เลยนึกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับขาน่าจะเกี่ยวกับท้องที่เพิ่งผ่าตัดมา สุดท้ายคือ รู้ว่าหลังจากผ่าตัดมาพักฟื้นกลับมาบ้านเสร็จนี่คือเขามีอาการแล้วว่าขาหลังเริ่มไม่มีแรงนะครับ ก็ล่าสุดคุณหมอจะให้ไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ก็คือเข้าอุโมงค์อ่ะใครเคยเห็นในในทีวีในซีรีส์ในละครหนังนะครับ ให้เข้าอุโมงค์เป็นหมื่น ก็เลยยังนั่งตัดสินใจอยู่ครับว่าจะเอาเข้าอุโมงค์ดีไหม แล้วก็ อืมเราก็ต้องคำนวณด้วยเนาะว่าการรักษาต่อจากนี้มันจะไปไปในทิศทางไหนอะไรหลายอย่างเลยก็เลยยังอยู่ในช่วงการตัดสินใจครับ ลองไปดูกันก่อนว่าอาการของโร เป็นยังไง ยังนี่ก็มาล็อก ยิ้มได้ สรุปโลต้อง รอไป เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เนี่ยดูสิขาพับหมดเลย อันนี้คือหมอเจาะ สวนฉี่ไว้ให้นะครับ เพื่อให้สะดวกขึ้น เดี๋ยวต้องเอาไว้ในกรงเล็กๆ คือโลต้อง เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่าตรวจแล้วดูแล้วไม่เป็นเส้นเลือดแบบอุดตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยต้องไปดูเรื่อง ระบบประสาท คือเราก็ไม่รู้เรื่อง จากที่ผ่าตัดเรื่องตัดม้ามไปอะครับ น่าจะก่อให้เกิด ผลอะไร ที่เห็นนี่หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไป คือเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เนาะ ก็สงสารเขาใช้ขาหลังไม่ได้เลยอะครับ เนี่ยเขาไม่รู้สึกเลย มานั่งพับเพียบ พาเด็กกายภาพนะครับ มีเด็กพยายามจะหนีเหรอ <laughs> เหนื่อยหอบเลย เออ ช่วงนี้ระหว่างที่รอนะครับ ว่าจะไป เอ็ม อาร์ ไอ ก็ยังมีเวลาอีกเป็น สิบ วัน โชคดีที่ที่บ้านมีสระว่ายน้ำ ก็เลยจัดการลองทดลองครับว่าให้ยูโรลงไปว่ายน้ำดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เลย เผื่อจะเป็นการกายภาพบำบัดเขาได้ เพราะว่าเคยมีหมาในอดีตที่เราเคยเลี้ยงแล้วกายภาพก็กลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมนะครับ อันนั้นคือโดนหมาใหญ่กัด แล้วก็ขาก็เลยใช้ไม่ได้ยกขาอยู่ข้างหนึ่งสุดท้ายจับว่ายน้ำทุกวัน จนเขากลับมาวิ่งเหมือนเดิมเลย เราก็เลยลองดูมันก็เลยได้เป็นคลิปเนี่ย เห็นเปล่าอะว่าเขาใช้ขาหลังแบบเป็นเป็ดเลย <laughs> เขายังใช้ขาอยู่อะก็คือแสดงว่ามันยังมีความรู้สึกเนาะ ทั้งที่ทดสอบกับหมอแล้วมันมัน มันใช้อะไรจิ้มใช้อะไรทุบแล้วน้องเขาไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้แต่พอสัญชาตญาณเขาออกเขาเขาใช้ขาขึ้นมาทันทีเลย อ่ะเราก็เลย เดี๋ยวรอดูครับระหว่างนี้เราก็จะทำกายภาพบำบัดด้วยกันจับมันว่ายน้ำทุกวันคือผมผมเป็นคนตื่นเที่ยงตื่นเสร็จกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยบ่ายๆบ่ายสองเนี่ยก็จับว่ายน้ำเลยจับลงว่ายน้ำตัวเองจะได้อาบน้ำด้วย <laughs> ก็เลยเอ่อเป็นภารกิจช่วงนี้นะครับเลยวุ่นๆไม่ค่อยได้ทำอย่างอื่นเลย เดี๋ยวรอมาติดตามมันต่อละกันว่าหลังจากที่ผมพยายามจะให้เขา ว่ายน้ำมันจะกลับมาใช้ได้ไหมเพราะว่าคิดคุยกับที่บ้านกันแล้วว่าถ้ามัน มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอาจจะไม่ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่ามันอาจจะสิ้นเปลือง โดยที่การรักษาหลังจากนั้นอาจจะกลับมาเป็นรักษาแบบเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ โอเคฝากให้กำลังใจยูโรด้วยนะ ยูโรนี่เป็นหมาที่ผมซื้อมาเลี้ยงเองเลยนะครับเลี้ยงตั้งแต่เด็กเพราะนั้นก็จะผูกพันเยอะนิดนึง โอเคไว้เดี๋ยวถ้ายูโรดีขึ้นหรือเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับหวังว่าคลิปถัดไปคือของยูโรคือดีขึ้นละกัน โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย